ฝนตกก็กางร่ม หนาวก็ใส่เสื้อ เมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่ ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นีโอติก้าบาม นีโอติก้าบามบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ เคล็ด ขัด ยอก กล้ามเนื้อตึงหลังเล่นกีฬา ผมเลือกนีโอติก้าบาม
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซิน แอนตาซิน เป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ปวดท้อง ท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน แอนตาซิน มีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ แอนตาซิน
เบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิตัวกลม เส้นได้ รับประทานเม็ดเดียว ครั้งเดียวถ่ายพยาธิตัวกลม เส้นได้ เบนด้าห้าร้อยมีตัวยา มีเบนดาโซลกล่องสีเหลือง เบนด้าห้าร้อย
ชีวิตจริงบางทียิ่งกว่าละครอีก เรื่องปวดหัวเยอะ ปวดหัวเลือกซาร่า
ซาร่ายาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
โซนอับชื้น
คานาโซนกล่องสีส้ม
โซนอบอ้าว
คานาโซนกล่องสีส้ม
โซนร้อน
คานาโซนกล่องสีส้ม
โซนน้ำหนองโซนเฉอะแฉะโซนเหนอะหนะโซนคันคะเยอ
คานาโซนกล่องสีส้ม โซนไหนๆก็คานาโซนกล่องสีส้ม คานาโซนกล่องสีส้ม มีตัวยาโคไทรมาโซลฆ่าเชื้อราน้ำกัดเท้ากลากเกลื่อนคันในร่มผ้าคานาโซนกล่องสีส้ม
อารมณ์ดีจังนะ ยาน้ำเบบี้ดอลช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ยาน้ำเบบี้ดอลมีตัวยาโซเดียมไบคาร์บอเนต
ยาดมคุณหลวง
ไว้ใสคนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพ
เอ๊ะ อะไรน่ะหลอดใสๆ
ยาดมคุณหลวงไง แก้วิงเวียนคัดจมูก
ทั้งดม
ทั้งทา
ยาดมคุณหลวงหอมสดชื่นยาดมคุณหลวงอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อาการปวดและการอักเสบจากการบาดเจ็บของข้อเอ็นกล้ามเนื้อ ไดฟิลินเจล
อาการปวดและการอักเสบจากการบาดเจ็บของข้อเอ็นกล้ามเนื้อทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรัง
อาการปวดของข้อเอ็นกล้ามเนื้อทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรังบรรเทาด้วยไดฟิลีนมีตัวยาไดโคฟิแนก ไดฟิลีนเป็นยาใช้ภายนอกไดฟิลีน
มีบ้างที่ไม่สบายแต่ก็วางใจครับซาร่าลดไข้บรรเทาปวดตัวยาพาราเซตามอลจากมาลินครอดเคมีคอลสหรัฐอเมริกา
ซาร่าชนิดน้ำสำหรับเด็กปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล
ชนิดเม็ดสำหรับผู้ใหญ่ซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา